เอาวันนี้เรามาต่อในข้อที่สองกันนะครับสำหรับในข้อที่สองยังเป็นการหาฟังก์ชัน sin cos tan กันอยู่นะครับแต่ว่าไอ้เจ้า sin cos tan ตอนเนี้ยการหาฟังก์ชันเขาจะพูดชื่อมุมเต็มๆนะไม่ได้ชื่อย่อเหมือนข้อแรกเมื่อกี้แล้วนะครับรูปที่เขาให้มาเกือบคล้ายกับข้อแรกเลยเพียงแต่ว่ามีเพิ่มเส้น บี ดี มานะครับเนี่ยเพิ่มเส้น บี ดี เส้นนี้มาว่ายาวเท่าไหร่ก็ว่าไปและเป็นเส้นที่ตั้งฉากกับเส้น เอ ซี นะครับแล้วก็ตัวเลขความยาวในแต่ละตัวก็แตกต่างกันออกไปแต่ว่าลักษณะการหาฟังก์ชันต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับอ่ะข้อนี้ทำอย่างไรเดี๋ยวเบื้องต้นพี่ลองทำให้ดูก่อนนะครับสำหรับข้อแรกเขาต้องการหา sin ดี ซี บี โอเคไหมขั้นแรกเราก็ต้องไปดูก่อนว่าในรูปนี้ ดี ซี บี อยู่ที่ใดนะครับสำหรับ ดี ซี บี อยู่ตรงนี้ครับนี่ D อยู่นี่นะครับแล้วไป C ปื๊ด C ตรงนี้พี่วงกลมเอาไว้นะครับแล้วก็มา B ตรงนี้ปื๊ดโอเคปะ ดี ซี บี ตรงที่วงกลมตัว C เรียกว่ามุมยอดของเจ้ามุมนี้นะครับมุมยอดของมุมนี้เนี่ยจริงๆตรง C มันต้องเขียนสัญลักษณ์มุมตรงนี้นะครับงั้นอันนี้เราจะพิจารณามุม C มุมนี้นั่นเองนะครับมุม C มุมนี้อ่ะพี่ไฮไลท์ไว้ก่อนแล้วก็ดูเป็นสามเหลี่ยม ดี ซี บี รูปนี้นะครับนะตอนนี้สามเหลี่ยมมันมีอยู่หลายรูปนะที่แทรกซึมอยู่ในนี้นะครับแต่ว่าณตอนเนี้ยข้อแรก sin ดี ซี บี เราดูสามเหลี่ยมสีแดงรูปนี้นะครับงั้นมุมฉากอยู่ตรงนี้โอเคไหมนะครับขั้นตอนต่อไป sin ดี ซี บี คืออะไรนะ sin คือฟังก์ชันของมันก็คือข้ามส่วนด้วยฉากงั้น ดี ซี บี ก็คือตรงข้ามมุม C ครับแล้วส่วนด้วยตรงข้ามมุมฉากครับนี่เป็นข้าม C ส่วนฉากโอเคไหมทีนี้ข้าม C คืออะไรล่ะอ้าว C อยู่ตรงนี้ไงตรงข้าม C คือไอ้นี่ด้านนี้ด้าน ดี บี นั่นเองนะครับแล้วด้าน ดี บี ยาวเท่าไหร่ล่ะยาว เจ็ดจุดสอง ครับโอเคไหมงั้น C จะเป็น เจ็ดจุดสอง ครับตรงข้าม C คือ เจ็ดจุดสอง ครับแล้วส่วนด้วยตรงข้ามมุมฉากครับตรงข้ามมุมฉากคือตรงนี้ครับโอเคปะตรงข้ามมุมฉากคือตรงนี้นะแล้วมุมฉากคือตรงนี้นั้นตรงข้ามมุมฉากก็คือ สิบสอง นั่นเองงั้นจะกลายเป็น เจ็ดจุดสอง หารด้วย สิบสอง ครับนี่อันเนี้ยจริงๆแล้วน้องได้คำตอบแล้วนะก็คือ sin ดี ซี บี เท่ากับ เจ็ดจุดสอง หารด้วย สิบสอง นั่นเองนะครับแต่ว่าน้องสามารถที่จะตัดทอนแล้วทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้นะครับคำตอบนี้ได้แล้วคำตอบหนึ่งนะแต่สามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะครับณตอนนี้ เจ็ดสิบสอง กับ สิบสอง เนี่ยเราเอาแม่ สิบสอง หารได้เออแม่ สิบสอง หารได้ สิบสอง หารจุดทศนิยมนี่ก็ได้นะ สิบสอง ตัด เจ็ดจุดสอง เนี่ยมันจะได้เป็น ศูนย์จุดหก แล้วก็สิบสองหารสิบสองได้หนึ่งครับเนี่ยได้ ศูนย์จุดหก แล้วก็ส่วนหนึ่ง ศูนย์จุดหก ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าดูเป็นไอ้นี่มันจะเท่ากับหกส่วนสิบ อ่าพี่ทำให้มันเป็นแบบไม่ติดทศนิยมเป็นหกส่วนสิบแต่หกส่วนสิบตัดเป็นอย่างต่ำได้อีกได้สามส่วนห้า นี่นะน้องค่อยๆตัดถ้าตัดบ่อยๆก็น้องจะคล่องนะครับเรื่อง fraction นะครับเรื่องเศษส่วนนะอ่ะงั้นอันเนี้ย เจ็ดจุดสอง ส่วนสิบสอง สามารถตอบเป็นไอ้เจ้า simplest form เศษส่วนอย่างต่ำคือสามส่วนห้าครับงั้นอันนี้ปุ๊บใช้รูปนี้เลยน่าจะดีที่สุดนะครับอ่าโอเค เนี่ยฝึกไปเรื่อยๆน้องก็จะคล่องขึ้นนะครับอ้าวเรียบร้อยได้มุมแรกก็คือ sin ดี ซี บี ไปดูต่อเป็น cos บ้างฟังก์ชัน cos ลืมยังฟังก์ชัน cos คือชิดส่วนด้วยฉากโอเคไหมงั้นอันนี้เป็น ดี เอ บี ไม่ใช่มุมเมื่อกี้แล้วพี่ลบใหม่หมดเลยนะลบใหม่หมดเลย ดี เอ บี เราอิงมุม A ครับมุม A อยู่นี่ครับโอเคป่ะงั้น ดี เอ บี D A แล้วก็ B ปืดปืดปืดแบบนี้ครับอ่า ดี เอ บี คือสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับงั้นสามเหลี่ยมที่เราจะนำมาพิจารณาแตกต่างกันออกไปแล้วนะมุมที่อิงก็แตกต่างกันไปด้วยนะครับงั้น cos cos คืออะไรครับ cos คือชิดมุม A ครับ แล้วส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากครับนี่เป็นชิด A ส่วนฉากนะครับทีนี้ในสามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ยมุมฉากมันอยู่ตรงนี้งั้นด้านตรงข้ามมุมฉากล็อกไว้ที่เลขเก้าครับโอเคไหมงั้นชิด A ชิด A จะเป็นด้าน เอ ดี ก็คือ ห้าจุดสี่ นั่นเองนะครับงั้นชิด A แล้วส่วนด้วยฉากจะกลายเป็น ห้าจุดสี่ แล้วก็ส่วนด้วยเก้าโอเคปะนะครับได้แบบนี้นะ ห้าจุดสี่ ส่วนเก้า ถามว่าคำตอบนี้ตอบได้ไหมคำตอบนี้ตอบได้แต่ว่าสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับใช้แม่เก้าตัดเก้าตัดตัวบนเนี่ยจะได้ ศูนย์จุดหก แล้ว เก้า หก ห้า สี่ แล้วก็เอ่อเก้า หนึ่ง เก้าเนาะได้ ศูนย์จุดหก ส่วนหนึ่งแล้ว ศูนย์จุดหก ส่วนหนึ่ง เหมือนเมื่อกี้เลยงั้น ศูนย์จุดหก แล้วส่วนด้วยหนึ่งก็ได้ สามส่วนห้า นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวไอ้เจ้าคำตอบสุดท้ายที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำพี่อาจจะไม่ทำให้แล้วนะน้องไปทำเองต่อเองนะครับเดี๋ยวพี่จะหาให้แค่ไอ้เจ้าตัวคำตอบที่มันเป็นตัวแรกก็พอนะครับขั้นตอนต่อไปข้อต่อไปเป็น tan ดี บี เอ นะครับอ่ะณตอนนี้ ดี บี เอ เราจะอิงมุม B มุม B นะครับ ดี บี เอ รูปเดิมเนาะ ดี บี เอ เนี่ยรูปเดิมรูปเดิมเลยนะครับแต่ว่าอิงมุม B ครับมุม B อยู่นี่อ่าเมื่อกี้อิง A รอบนี้อิง B นะครับ tan ฟังก์ชัน tan คืออะไรฟังก์ชัน tan คือข้ามส่วนชิด อันนี้อิงมุม B ก็ต้องเป็นข้าม B ครับ แล้วส่วนด้วยชิด B ครับนี่ นะครับนี่เป็นอิงมุม B หมดเลยนะรอบนี้ไม่ได้อิงมุมฉากนะครับอ้าวงั้นข้าม B คืออะไรนะครับในรูปนี้ข้าม B B อยู่ตรงนี้งั้นตรงข้าม B ก็คือ ห้าจุดสี่ โอเคป่ะอ่ะเอา ห้าจุดสี่ มาเขียนข้างบน แล้วก็ส่วนด้วยอันนี้ครับนี่ ชิด B จะคือ เจ็ดจุดสอง อ้าวพี่ไม่ใช่เก้าเหรอถ้าเก้าเนี่ยมันจะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากโอเคป่ะเพราะว่ามันล็อกอยู่แล้วมันเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับงั้นต้องเป็น เจ็ดจุดสอง ครับงั้นส่วนด้วย เจ็ดจุดสอง โอเคไหม อ่ะอันเนี้ยน้องไปทำต่อเองจาก ห้าจุดสี่ แล้วส่วนด้วย เจ็ดจุดสอง ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เท่าไหร่ทำต่อเองนิดนึงเนาะนะครับอ่ะแล้วทีนี้อีกสามข้อข้างล่างที่เหลือ Sin เอ ซี บี Cos ซี บี ดี Tan ซี เอ บี เพื่อ ความเข้าใจของน้องๆลองพอสคลิปแล้วลองทำเองดูก่อนเมื่อทำเสร็จค่อยกด play คลิปดูนะ
A few moments later.
อ่ะถ้าน้องๆทำเองเสร็จแล้วนะครับเราไปต่อเนาะ Sin เอ ซี บี อ่ารอบนี้รูปเปลี่ยนนะครับ เอ ซี บี อยู่นี่ A ไป C แล้วก็มา B นะครับนี่ได้รูปนี้เนาะ เอ ซี บี ก็คืออิงมุม C ครับมุม C รูปนี้นะครับแต่ณตอนนี้ดูรูปใหญ่เลยนะครับ Sin เอ ซี บี ก็เหมือนเดิมครับเป็นด้านตรงข้าม C ส่วนฉากครับด้านตรงข้าม C C อยู่นี่ครับแล้วตรงข้าม C ก็คือเลขเก้าครับเลขเก้าโอเคป่ะงั้นก็เป็นเศษเก้าแล้วส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากครับณตอนนี้ เอ ซี บี เนี่ยสามเหลี่ยมใหญ่รูปนี้ด้านตรงข้ามจะเป็นด้านนี้ครับงั้นต้องเอา เก้าจุดหก กับ ห้าจุดสี่ เนี่ยมาบวกกันโอเคไหมนะครับจริงๆมันก็คือจากสามเหลี่ยมรูปใหญ่เนี่ยก็ใช้เรื่องพีทาโกรัสนี่แหละนะครับเรามีตรงนี้เก้าตรงนี้สิบสองไอ้ด้านตรงข้ามก็เลยเป็น เก้าจุดหก บวก ห้าจุดสี่ จะได้ สิบห้า นั่นเองนะครับอัตราส่วนตรีโกณมิตินะงั้น เก้าจุดหก บวก ห้าจุดสี่ ได้ สิบห้า เดี๋ยวน้องบางคนแบบเอ้ยพี่สิบห้ามันมาจากไหนวะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ฟังคลิปให้ละเอียดละเอียดนะ <laughs> อยากกอดูอย่างเดียวนะครับงั้นก็จะได้เศษเก้าส่วนสิบห้าเศษเก้าส่วนสิบห้าทำต่ออีกนิดนึงได้เศษส่วนอย่างต่ำไปเองนะง่ายมากไม่มีอะไรเลยนะครับต่อไป cos ซี บี ดี อ่ารูปเปลี่ยนรูปเปลี่ยน ซี บี ดี คือรูปนี้นี่กลับมาเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกับข้อแรกนะครับ ซี บี ดี คือรูปนี้นะแล้วอิงมุมอะไรครับนี่พี่ก็จะไฮไลท์ไปว่าอิงมุม B มุม B อยู่นี่ โอเคไหมนะครับแล้วมุมฉากอยู่ไหนล่ะมุมฉากอยู่ตรง D dog ตรงนี้นะครับพอเราได้แบบนี้ cos คือชิดครับงั้นเราจะเอาเป็นชิด B ครับแล้วส่วนด้วย ตรงข้ามมุมฉากครับชิด B ก็คืออ่า B อยู่ตรงนี้เนาะงั้นเอ่อชิด B ก็คือ เจ็ดจุดสอง ครับเนี่ยชิด B นะครับแล้วด้านตรงข้ามมุมฉากมุมฉากอยู่นี่ครับงั้นด้านตรงข้ามก็คือสิบสองครับงั้นเราจะได้เป็น เจ็ดจุดสอง ส่วน สิบสอง ครับอืม ได้เป็นอัตราส่วนเศษส่วนอย่างต่ำเท่าไหร่ก็จัดการต่อเองนะครับและก็สุดท้าย tan ด้วย ซี เอ บี อ่ะสำหรับ ซี เอ บี เป็นรูปใหญ่อีกแล้วปั๊บปึบ ปึบปึบโอเคปะ ซี เอ บี รูปใหญ่มุมฉากอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็อิงมุม A ครับเพราะ A อยู่ตรงกลางเนาะงั้น tan tan คือฟังก์ชันข้ามส่วนชิดงั้นก็ต้องเป็นข้าม A ครับ แล้วส่วนด้วยชิด A โอเคปะนะครับอ่ะข้าม A คืออะไรเอา A อยู่นี่ด้านตรงข้าม A ก็คือสิบสองโอเคปะแล้วชิด A ก็คือ เก้า นั่นเองนะครับงั้นจะเป็นเศษสิบสองส่วนเก้านะตอบตัวนี้ได้แต่ว่าถ้าทำให้ดีก็ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เสร็จเรียบร้อยเป็นตัวอย่างในเรื่องฟังก์ชัน sin cos tan อีกข้อหนึ่งต่อจากข้อที่หนึ่งแต่เป็นการบอกมุมแบบชื่อเต็มซึ่งวิธีการดูชื่อเต็มก็เราจะดูแบบนี้นะครับก็หวังว่าน้องๆจะเข้าใจนะถ้าใครทำเองแล้วถูกต้องทั้งหมดเลยได้ตามนี้ก็แสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ก็คงทำสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ